สวัสดีค่ะ คลังบุญพยากรณ์ 2465 ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน การพยากรณ์ในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงครึ่งปีหลัง ปี 2564 ช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ไพ่ประจำตัวตนของท่านในครึ่งหลังนี้เป็นไพ่9เหรียญ ซึ่งหน้าไพ่นี้จะหมายถึงการงานที่มั่งคั่ง มั่นคง เจริญก้าวหน้า แล้วก็มีอำนาจ ส่วนการเงินนะคะจะเจริญรุ่งเรือง มีเงินใช้เหลือกินเหลือเก็บ มีเงินมาไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ ส่วนความรักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่บางครั้งก็ต้องอยู่คนเดียว ทั้งนี้เนื่องจากว่าภายใต้จิตใจของท่านนั้นสงบสุขดีอยู่แล้ว ท่านมองว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรักถึงจะมีความสุขได้ ท่านเป็นคนเก่งค่ะ หาเงินเก่ง และเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในครึ่งปีหลัง ด้านการงานค่ะ ได้ไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องการงานก็คือ1ไม้ อันนี้เหมาะสำหรับทุกท่านที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจในครึ่งปีหลังนี้ ถ้าท่านมีแผนมาไว้แล้วก่อนหน้านั้นนะคะ สามารถเริ่มลงทุนได้เลยค่ะ ประสบผลสำเร็จแน่นอนในอนาคต สำหรับท่านที่ตกงานมองหางาน คิดจะเปลี่ยนงาน ท่านจะได้งานค่ะ เป็นงานที่ดี แล้วก็เป็นดั่งที่ท่านหวังไว้ สำหรับท่านไหนที่จะเรียนต่อเพิ่มพูนความรู้เสริมวิทยาฐานะ การเรียนผลจะออกมาดีมากค่ะ หรือใครที่คิดที่จะเสนอผลงาน คิดสอบแข่งขันทำกิจการใดๆในช่วงครึ่งปีหลังนี้ผลรับรองออกมายอดเยี่ยมแน่นอนค่ะ ในด้านของธุรกิจ ถ้าท่านคิดที่จะเริ่มต้นในเดือนนี้นะคะ งานที่จะปังและประสบผลสำเร็จได้ดีมาก จะเป็นงานทางด้านออนไลน์ค่ะ สื่อโซเชียลทั้งหลาย ค้าขายออนไลน์ งานระหว่างประเทศนะคะ งานต่างประเทศ ธุรกิจนำเข้าส่งออก หรือว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์เผยแผ่ข้อมูลสู่สาธารณะ อันเนี้ยจะประสบผลสำเร็จมากค่ะ สำหรับท่านที่ทำอาชีพเหล่านี้ในช่วงครึ่งปีหลัง รวมถึงท่านที่จะทำธุรกิจหรือว่าคิดจะทำงานอะไรใหม่ๆที่มันเป็นงานที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนเลย แล้วลงมือทำ ซึ่งมองว่าตัวเองอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้มันประสบผลสำเร็จ แต่ผลที่ออกมาเกินคาดค่ะ จะทำเงินทำทองให้คุณได้ทีเดียวเลยล่ะค่ะ สำหรับงานตัวนี้ ส่วนด้านการเงิน การเงินนะคะ อย่างที่เรียนไปเบื้องต้น ถ้าท่านไหนที่ทำธุรกิจออนไลน์ ทำธุรกิจโซเชียล หรือธุรกิจต่างประเทศ การเงินในเดือนนี้จะปังมากค่ะ งานของคุณจะมาเยอะ งานจะเข้าแล้วเงินก็จะตามมา สำหรับท่านที่ไม่ได้ทำธุรกิจในกลุ่มที่กล่าวมานะคะ ในครึ่งปีหลังนี้คุณจะสามารถรักษาสมดุลรายรับรายจ่ายผ่านพ้นไปได้ค่ะ ในด้านการเงิน ทีนี้ในด้านของความรักค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ท่านไม่โฟกัสในด้านความรักค่ะ ก็คือในช่วงครึ่งหลังนี้ขอโฟกัสที่งานกับเงิน เอาไว้ก่อนนะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ แบ่งออกเป็น2กรณีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ท่านจะมีความสุขสมบูรณ์ในครอบครัวค่ะ ไพ่ The World แต่สำหรับท่านที่มีประเด็นหรือว่ามีปัญหากันก่อนหน้านั้นนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ไปนำรักซ้อนเข้ามา หรือว่า อาจจะเป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่จับได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีความลับต่อกัน อาจจะไม่ใช่เรื่องรักซ้อน อาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่ดี แล้วมันเกิดการตัดสัมพันธ์กันขึ้นมา แบบสายฟ้าฟาดเลยค่ะ ก็คือ The Tower ต่อแต่นี้ไปค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงหมดเวรหมดกรรมแล้วค่ะ ต่อแต่นี้ไปคุณจะสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ ลุกขึ้นมายืนด้วยตัวเอง อย่างแข็งแรง และเข้มแข็ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะนำพาคู่บุญคู่บารมี คู่ศีลเสมอกันมาให้คุณค่ะ ท่านจะจัดสรรมาให้คุณในเวลาที่เหมาะสม อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ หรืออาจจะใช่เร็วๆนี้ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ อยากจะแนะนำให้ท่านหันมาสวดมนต์นั่งสมาธิ เพื่อที่จะปรับจิตปรับใจตัวเองให้มีสมาธิมากยิ่งขึ้น นิ่งขึ้นจิตใจไม่ฟุ้งซ่าน แล้วมันจะทำให้เราเกิดปัญญา แล้วมันจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและสงบขึ้นนะคะ จากหน้าไพ่ในครึ่งหลังสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นค่ะ ท่านจะมาหันมาโฟกัสในด้านการงานการเงินเสียมากกว่า เพราะว่าในครึ่งหลังนี้งานกับเงินคุณปังมาก งานเข้าแล้วเงินก็จะตามมาค่ะ สำหรับ ความรักนะคะ ส่วนในด้านสุขภาพนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ในครึ่งหลังนี้ให้ระวังเรื่องกระดูกนะคะ จะรู้สึกเจ็บ ตามข้อต่อแล้วก็ในส่วนของกระดูกขาให้ระวังด้วย ส่วนเรื่องที่ต้องระวังอันนี้ขอฝากนะคะ คือในเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือมีปากเสียงกับใคร อันนี้ให้เลี่ยงเลย เงียบได้เงียบนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ การพยายามนำตัวตนอยู่ในศีลธรรมนะคะ ยึดหลักศีลธรรมให้มั่น จะนำพาตัวเองไปสู่ความสงบ จะไม่มีเรื่องวุ่นวายใจเข้ามาแล้วจะทำให้มีสมาธิในการคิดงานทำเงินได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ ให้ระวังในเรื่องของการเดินทาง อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ขอให้ระวังด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในครึ่งปีหลัง ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านมีจิตใจที่เข้มแข็ง รักตัวเองให้มากๆนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถผ่านเรื่องราวทุกอย่างไปได้ตัวคุณเองค่ะ เราเชื่อว่าคุณทำได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ